ไปเอาอะไร
วาง
เอาอะไร
วาง
มามาเล่นนี้แล้ว มาเล่นฝั่งนี้ ไปมาเล่น เอารถมาใส่ตักๆก่อน ไหน ให้ตักตักมาแล้ว เอาตักตักมาเรา
มู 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 เอดูเอดู
เอ๊ะ ยิ้มหวานนะ ยิ้มหวานหน่อย นี่ ยิ้มหวานอีกรอบไหมยิ้มหวานเลย อืม น้องการันเล่นอะไร น้องการัน น้องการันเล่นอะไร บอก
น้องยิ่งใหญ่
น้องเล่นทราย สนุกไหม
หนุก
ไหนบอกสิ สนุกไหม สนุกไหม
หนุก
หันหน้ามาก่อนสิ บอกดิ